นางพวงเพชรกันทาพวงนะครับชาวบ้านดงก่ำตำบลทุ่งสโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่กำลังเดินสำรวจความเสียหายภายในบ้านเรือนของตนเองหลังจากน้ำในลำน้ำขานที่หลากเข้าท่วมเมื่อวานนี้ลดระดับลงในช่วงของสองนาฬิกาเช้าวันนี้จนเข้าสู่ภาวะปกติ พบข้าวของเครื่องใช้และเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียหายหลายอย่างครับรวมถึงดินโคลนจำนวนมากตกค้างอยู่ในบ้าน นางพวงเพชรบอกนะครับว่าน้ำท่วมผ่านไปสองวันถึงจะลดระดับลงครับที่ผ่านมาต้องคอยเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนทำให้ไม่สามารถนอนหลับสนิทได้เพราะกังวลว่าน้ำจะเพิ่มระดับขึ้น อย่างไรก็ตามหลังจากที่น้ำลดระดับลงแล้วอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือในการทำความสะอาดบ้านเรือนครับเนื่องจากบ้านหลังนี้มีคนแก่อยู่อาศัยเพียงสองคนเท่านั้นครับ
เฝ้าบ่ได้รับเลยดอกสองคืนแล้วบ่ได้รับอ่ะ
ทำไมอ่ะเราเฝ้า
ก็มันต้องเฝ้ากะเวลามันนักมามันมันก็หัวครัวมันไหลอ่ะ ก็ของมันไหลอ่ะ
ยังไม่ได้สำรวจ
เจ้าอันนี้หมอเตือ
และข้าวของเรายกทันไหมแม่
ตามห้องมาตามห้องน่ะกะไหลไปห้องน่ะกะ มันน้ำมันโวยอ่ะ
วัด
เจ้า
ต้องการความช่วยเหลือด้านไหนไหมแม่ล้างบ้านทำความสะอาดอะไรยังไงไหม
โอ้ อยากให้มายกครัวห้องแอกะ ล้างบ้านห้องแอกะ
อยู่กันสองคน
เจ้าอยู่สองคน
ตายาย ขณะที่อำเภอจอมทองนะครับน้ำจากลำน้ำแม่กลางที่ไหลจากดอยอินทนนท์ได้ไหลบ่าลงสมทบกับลำน้ำแม่หอยและลำน้ำแม่ยะจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่บ้านแม่กลาง บ้านแม่กลางลุ่มนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเข้าท่วมถนนและเส้นทางสัญจรภายในพื้นที่รวมถึงบ้านเรือนประชาชนบางส่วนทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าพื้นที่ในการอำนวยความสะดวกดูแลประชาชนพร้อมประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อยู่ตามริมลำน้ำเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ ด้านนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าขณะนี้ยังมีฝนตกสะสมในพื้นที่
ช่วยเหลือเยียวยา ทันทีชีวิตทรัพย์สิน
โดยฝนที่ตกในช่วงนี้อาจตกหนักเป็นช่วงและสลับ
แล้วก็การเกิดเหตุแก้ไขสถานการณ์
ตกกับหยุดนะครับไม่ได้เป็นการตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันน้ำอาจจะมาเร็วแต่ก็จะลดลงเร็วเช่นกันส่วนน้ำในแม่น้ำปิงขณะนี้ยังไม่สูงมากครับยังมั่นใจว่าไม่น่าห่วงซึ่งจะใช้วิธีบริหารจัดการเปิดปิดบานประตูระบายน้ำต่างๆเพื่อเร่งระบายน้ำออกไปให้โดยเร็วนะครับจึงจะทำให้จึงทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำปิงในขณะนี้ไม่ได้สูงจนเกินไปครับ ขณะนี้นะครับลำน้ำสาขาของแม่น้ำปิงหลายแห่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ต้นน้ำยังคงมีฝนตกอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าระดับน้ำในแม่น้ำปิงนะครับก็ยังไม่เกินค่าวิกฤตยังคงอยู่ในระดับปกติครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับประชาชนที่อยู่ตามลุ่มน้ำสาขาต่างๆยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจมีความเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ครับ
ค่ะ